ไม่ไม่มีเหรอ มันมันตกแรงแล้วครับ
นี่ฝนตกนะคะ การแบ่งปันนี่คือเราแบ่งให้กับผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะแล้วก็คนในชุมชนบริเวณนี้ด้วยนะคะ วันนี้มาทั้งฟ้าทั้งฝน และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของการแบ่งปันอาหารนะคะ ในโครงการแบ่งปันอาหารเพื่อเพื่อนคนไร้ที่พึ่งของมูลนิธิอิสระชนนะคะ ซึ่ง เป็นสองสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ฝนตกติดติดกันในเวลานี้แบบนี้นะคะ